แล้วก็ข่าวใหญ่วันนี้ที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้คือเรื่องครม.ชุดใหม่เนี่ยฮะก็ประกาศโฉมหน้ามาแล้วฮะก็บาง ผมดูเร็วๆนี้ก็หลายคนเหมือนกันนะก็จะเป็นครม.ชุดเก่า
ครับ
ฮะมาจากมาจากทางพรรคเอ่อก็พรรคใหญ่ ในครม.ชุดนี้ฮะมีสี่พรรคใช่ไหมฮะก็คือเพื่อไทยรวมไทยรักษาชาติภูมิใจไทยแล้วก็พลังประชารัฐซึ่งสามพรรคนอกนอกจากเพื่อไทยเนี่ยเขาก็มาจากรัฐบาลเก่าอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกที่ รัฐบาลเนี่ยจะเป็น มีหน้าเก่าซะเยอะนะฮะแต่ว่าที่น่าสังเกตก็คือตัวครม.ที่เกี่ยวกับเศรษฐกิจนะฮะไม่ว่าจะเป็นคลังพาณิชย์อย่างเงี้ยมาจากเพื่อไทยทั้งหมดก็สะท้อนถึงความตั้งใจของพรรคเพื่อไทยที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องหลักเรื่องเร่งด่วนนะฮะของของพรรคแล้วก็ ส่งคนไปอยู่ใน รัฐมนตรีของพรรคพวกนี้เอ่อรัฐมนตรีของของกระทรวงพวกนี้ทั้งหมดนะฮะ
ครับ ถ้าดูรวมๆแล้วโอเคไหมครับ ถ้าโผประมาณนี้
ก็ก็ อืมก็ ไม่ได้แย่มากเมื่อเทียบกับ รอบก่อนก็ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ถือว่าแย่แต่ว่าอย่างน้อยก็ดูมีความเป็นเอ่อนักธุรกิจมากขึ้นก็อาจจะ ส่งผลกระทบจะเชิงบวกในที่ว่าเอ๊ะมีคนที่อยู่จากภาคธุรกิจเข้ามาอาจจะเข้าใจเศรษฐกิจมากกว่าหรือเปล่าอะไรเงี้ยฮะความเชื่อมั่นก็อาจจะดีกว่าแต่สุดท้ายแล้วผมว่าต้องดูนี่แหละว่า
ครับ
มัน policy ที่จะทำเนี่ยสามารถผลักดันออกมาได้หรือเปล่าและมันมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจมากน้อยขนาดนั้นขนาดไหนหรือเปล่านะฮะ
อืม ครับ เพราะฉะนั้นก็วันที่ห้านะครับ วันอังคารนะครับ จะเตรียมถวายสัตย์ครม.ชุดใหม่นะครับผมแล้วก็จะมีเรียกประชุมครม.รอบพิเศษด้วยนะครับ
ฮะ
วันที่หกวันถัดมานะครับ เพื่อที่จะเตรียมการว่าเดี๋ยวจะมีการแถลงนโยบายต่อทางรัฐสภาวันแรกนะครับ
ฮะ
โดยตอนนี้เขาคาดไม่วันที่แปดก็วันที่สิบเอ็ด ซึ่งนี้น่าจะเป็นจุด จุดที่คนติดตามเหมือนกันใช่ไหมเพราะจะดูว่านโยบายมันเป็นยังไง
จุด ใช่เพราะว่า ใช่เพราะว่านอกจากนโยบายจะเป็นไงแล้วเนี่ยก็จะเป็นวันแรกที่เราจะได้เห็นภาพทั้งหมดแล้วก็จะเป็นการนับหนึ่งของอายุของครม.ตรงนี้นะครับว่ามีอำนาจเต็มแล้วแล้วก็สามารถไปทำ เรียกประชุมข้าราชการไปฝากนโยบายนู่นนี่นั่นได้นะครับเพราะฉะนั้นก็น่าจะไปเริ่มเป็นตัว mark point แรกนะที่คนจะเริ่มจับตาดูว่า policy มันจะออกมาเป็นยังไงนะฮะ
ครับ ก็
แต่หนึ่งแต่หนึ่งในในเมื่อกี้น้องไบร์ทถามว่าครม.รูปร่างหน้าตาเป็นไงบ้างหนึ่งในตำแหน่งที่ผมคิดว่าน่าสนใจมากนะก็คือกระทรวงพลังงานนะฮะจริงๆเรื่องนี้เราเล่าให้ฟังอาทิตย์ที่แล้วก็เล่าให้ฟังรอบหนึ่งแล้วนะฮะแล้วก็สุดท้ายก็ confirm นะครับคุณพีรพันธ์เป็นหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยได้คุมกระทรวงพลังงานจริงๆนะฮะ
ครับ
ซึ่ง แน่นอนคุณเศรษฐาพูดในอาทิตย์ที่ผ่านมาว่านโยบายด้านพลังงานเนี่ยจะเป็นนโยบายเร่งด่วนและจะเป็นนโยบายแรกที่เขาจะเอามาประชุมในครม.นัดแรกเลยนะฮะก็คือเรื่องจากการแบบปรับลดค่า
ค่าไฟ
ราคาพลังงานในประเทศนะฮะ
ครับค่าน้ำมันก็นโยบายอื่นๆที่ที่รวมไทยสร้างชาติเคยพูดถึงนะครับผมก็จะมีอย่างเช่นเปิดเสรีการค้านำเข้าน้ำมันสำเร็จรูปเสรีนะครับผมแล้วก็ลดค่าไฟอันนี้
ฮะ อ่าฮะ
สามจุดเก้า อย่างที่เรียนไปแล้วนะครับ แล้วก็จะมีส่งเสริมพวกติดโซล่ารูฟท็อปอะไรพวกนี้แต่อันนี้เนี่ยทุกรัฐบาล
อืม ฮะ
<laughs> ส่งเสริมอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ จริงๆพวกนโยบายทั้งหมดเนี่ยผมว่าไอเดียหลักก็คือทำยังไงก็ได้ให้ราคาพลังงานในประเทศเนี่ยมันปรับลดลงก็แล้วแต่ว่าจะเก็บภาษีหรือมาอุดหนุนโดยตรงหรือนำเข้าน้ำมันมาถูกอะไรเงี้ยฮะเดี๋ยวต้องมาดูอีกทีว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขา เขาจะออกมานโยบายที่จะออกเนี่ยจะมาจากรูปแบบไหนนะฮะเพื่อให้ราคาน้ำมันราคาพลังงานทั้งค่าน้ำน้ำมันค่าไฟเนี่ยมันปรับลดลงมา
แล้วก็
แล้วก็มีอีกข่าวหนึ่งก็คือนอกนอกจากกระทรวงพลังงานที่มีเรื่องน่าสนใจแล้วกระทรวงคมนาคมก็มีเรื่องน่าสนใจเหมือนกันนะเพราะว่ามีการเปลี่ยนมือจากฝั่งของภูมิใจไทยในรัฐบาลก่อนเนี่ยรอบนี้มาอยู่ฝั่งเพื่อไทย
ครับ
แล้วกระทรวงคมนาคมเนี่ยมันมีหลายโปรเจกต์ที่ค่อนข้างใหญ่แล้วก็หนึ่งในโปรเจกต์นั้นที่มันเป็นคาราคาซังไม่ไม่สรุปทิ้งว่าจะยังไงเนี่ยก็คือเรื่องรถไฟสายสีส้ม
ครับ อันนี้ไบร์ทต้องถามพี่ฟุกเลยครับว่าแนวโน้มถ้าเกิดเป็นคุณสุริยะเนี่ยจะดำเนินการยังไงคิดว่าจะช่วยให้เซ็นสัญญาตัวสายสีส้มให้เร็วเร็วดีไหมฮะ
เอาเอาจริงนะตอบตรงนะไม่รู้
ไม่รู้
<laughs> เอ่อเพราะว่าจริงๆพรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นพรรคที่ เรื่องเกี่ยวกับสายสีส้มเนี่ย ผมแทบไม่เคยได้ยินเขาคอมเมนต์เลยนะว่าเขาจะเอายังไงอะไรเงี้ยฮะเหมือนเขาบอกว่าเดี๋ยวเข้ามาจะขอศึกษาดูก่อนไม่เหมือนไม่เหมือนพรรคอย่างภูมิใจไทยเงี้ยฮะตอน เขาเป็นเจ้ากระทรวงคมนาคมก่อนที่จะยุบสภาใช่ไหมฮะตอนนั้นเขาก็พูดชัดเจนเหมือนกันว่า ในเมื่อประมูลมันจบแล้วก็ควรจะให้ผู้ชนะได้ได้ไปแล้วก็เซ็นสัญญาไปหรืออย่างฝั่งก้าวไกลเขาก็พูดชัดเหมือนกันว่าการประมูลเนี่ยดูมันจะมีปัญหาเยอะเพราะฉะนั้นจะให้แฟร์เนี่ยให้ประมูลใหม่ดีกว่าอะไรเงี้ยฮะแต่พรรคเพื่อไทยเนี่ยยังค่อนข้างเงียบเรื่องประเด็นนี้อยู่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องรอดูอีกทีว่าว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะซึ่งรถไฟฟ้าสายสีส้มทุกท่านคงทราบไปแหละมันเอ่อเขาชิงกันระหว่างสองกลุ่มคือกลุ่ม
ครับ
บี ที เอส กับกลุ่ม เบม กับ ซี เค ซึ่ง เบม กับ ซี เค เนี่ยเขาชนะประมูลได้แต่ บี ที เอส เหมือนก็ไม่ยอมว่ามีการแก้ ที โอ อาร์ ระหว่างทางมันไม่แฟร์นู่นนี่นั่นเงี้ยฮะแล้วก็เหมือนกับว่าตามข่าวเอ่อไม่ตามข่าวแหละจริงๆแหละก็คือราคาที่ยื่นของ บี ที เอส เนี่ยดูเหมือนจะถูกกว่าอะไรเงี้ยคนก็เลยแบบ เอ๊ะมันไม่โปร่งใสหรือเปล่านะมีความสงสัยกันเยอะนะฮะเพราะฉะนั้นต้องมาดูอีกทีว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นยังไงซึ่งแน่นอนว่าถ้ายืน ตามครม.ชุดเดิมที่ไม่ใช่ครม.ชุดเดิมยืนตามกระทรวงคมนาคม รุ่นก่อนที่บอกว่าประมูลจบไปแล้วก็ต้องให้คนชนะประมูลเขาเซ็นสัญญาแล้วได้ไปก็ก็จะเป็น positive
กับเบมแล้วก็ซีเค
กับเบมกับ ซีเค แต่ถ้าเกิดมาต้องประมูลใหม่อะไรเงี้ยก็จะเป็น negative กับเบมกับ ซี เค
ครับ
ซึ่งพอพอไม่รู้ว่าประมูลใหม่แล้วจะได้หรือเปล่าแล้วก็
อืม
บี ที เอส ก็จะ positive อาจจะแค่ neutral จนกว่าที่จะประมูลได้จริงๆ
อืม อันนี้ก็เป็นประเด็นที่จับตาเพราะก็คาดเดายากเหมือนกันนะครับไม่ได้เป็นโผที่เขาแสดงมุมมองไว้ชัดเจน
ใช่ใช่ แล้วอะไรอะไรที่มันคาดเดายากเนี่ยมันจะมี impact กับราคาหุ้นฮะคือถ้ามันชัวร์แล้วเนี่ยหุ้นมันจะ reflect ไปละแต่ถ้าอะไรที่มันยังไม่ชัวร์เนี่ยหุ้นมันจะแบบเอ๊ะมันจะเอาอยัางไงดีแล้วถ้าเกิดมันออกมาว่าอ่า
อืม
บี เอ็ม กับ ซี เค ได้ ซี เค กับ บี เอ็ม ก็จะขึ้น แต่ถ้าเกิดแบบประมูลใหม่แล้ว บี ที เอส เกิดกลับมาได้ขึ้นมา บี ที เอส ก็จะขึ้น บี เอ็ม กับ ซี เค ก็จะลงเนี่ย
ครับ